วัสดีนะครับน้องๆ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้พี่โซ่นะครับผู้ก่อตั้งเพจทหารพาติววันนี้พี่ก็จะมา เฉลยนะครับ เป็นแนวข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบเรื่องเลขยกกำลังนะครับ พี่เขียนไว้ว่าเป็นเตรียมทหาร 6x 6x ก็คือเรา ยังไม่รู้เนาะว่าจะเป็น 67 หรือ 68 หรือเปล่าก็เป็น 6x ไปก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ช่วงนี้มันเหลือไม่กี่วันมันก็จะสอบแล้วนะครับ พี่อยากจะมาให้เทคนิค เนาะให้น้องเอาเทคนิคของพี่อะไปใช้เลยนะครับ เรื่องเลขยกกำลัง ก็ พี่จะแปะ เล็กๆไว้สมบัติ เผื่อใครลืมนะครับนี่ตรงนี้ นะครับเผื่อใครลืมก็มาทบทวนพี่เชื่อว่าน้องจะสอบแล้วน้องน่าจะจำกันได้ทุกคนอยู่แล้วสมบัติเลขยกกำลัง นะครับ ทีนี้ การจะทำข้อนี้ให้เร็วอะนะครับ น้องดูเลยนะ มันมีทั้งหมด 4 ก้อนถูกต้องไหม ก้อน 1 ก้อน 2 ก้อน 3 ก้อน 4 นะครับ น้องจะสังเกตว่าก้อนที่น้องมันมีปัญหาเนี่ยที่น้องจะต้องคิดเนี่ยน่าจะเป็นแค่ก้อนนี้ก้อนเดียว นะครับเพราะก้อนอื่นน้องสามารถแปลงได้เลย แปลงรอเลย แปลงมันรอให้มันแบบจัดรูปใหม่อะแล้วก็คิดแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวก็ได้คำตอบแล้ว อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะแปลงส่วนที่เหลือก่อนเนาะนะพี่จะแปลงไอ้เนี่ย ไอ้นี่กับไอ้นี่ก่อน ให้มันจัดรูปใหม่ นะครับ ก็จะได้เป็น ดูที่ 2 ก่อนเนาะฐาน 2 2กำลัง n บวก 3ดูอันไหนมี 2 อีก นะครับก็ ลบ n บวก 2ลบ n บวก 2คือไอ้นี่นะเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ หมดยัง2 2หมดแล้วนะครับต่อไป3คูณกับ3กำลังลบ n บวก2ลบ n บวก2 3มีไหนอีก3มีนี่ใช่ไหมข้างล่างเนี่ยอย่าลืมนะเลขยกกำลังนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ข้างล่างตีกลับขึ้นมาข้างบนมันจะ เปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมก็จะเป็นบวก n บวก1นะครับ ส่วนข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็น5ใช่ไหม5กำลังลบ n ลบ1เหมือนเดิมเลยลอกมาเลย อีกอันก็เป็นบวก n บวก1นะครับ น้องดูข้างล่างดิสังเกตเห็นอะไรไหม เนี่ยลบ n บวก n ตัดกันใช่ไหมบวกลบ1บวก1ตัดกัน ซึ่งข้างล่างเนี่ย น้องจะได้เป็นอะไร5กำลัง0ซึ่งก็คืออะไรก็ตามยกกำลัง0ได้1ก็คือส่วน1ข้างล่างน้องไม่ต้องคิดแล้ว น้องจัดรูปข้างบน เดี๋ยวพี่ทำให้มัน เรียบร้อยกว่านี้นะครับ ก็จะเป็น2กำลัง อะไรครับ 2กำลัง5คูณกับ3กำลังอะไร3กำลัง3ใช่ไหมครับ ทีนี้ อ้าวทีนี้ เราทำตรงนี้ไปแล้วเราทำตรงนี้ ไปแล้วเหลือก้อนนี้ถูกต้องไหม เนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูไอ้ เนี่ยก้อนนี้กัน ก้อนนี้น้องสังเกตเห็นอะไรไหมวิธีการเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเราจะต้องพยายามดึงตัวร่วมมันให้ได้นะครับแล้วมันจะสามารถตัดทอนกันได้ตัวร่วมน้องสังเกตเห็น2กำลัง n ไหม2กำลัง n 2กำลัง n ข้างล่างเนี่ยทั้งข้างบนข้างล่างมี2กำลัง n หมดเลย นะครับ พี่จะดึง2กำลัง n ออกมาเนาะ ก็จะได้เป็น2กำลัง n คูณกลับเข้าไปนะ1ลบ2กำลังลบ1นะครับส่วนด้วย ข้างล่างก็ดึง2กำลัง n ออกมา2กำลัง n คูณด้วย3ใช่ไหม ลบ4คูณด้วยเท่าไหร่2กำลังลบ2นะครับจัดมันให้มันดูดี ตัดนะครับโชว์ตัดไปเลย จัดให้มันดูดี น้องก็จะได้เป็น1ลบ1 2กำลังลบ1คือ1ส่วน2 1ลบ1ส่วน2ก็คือ1ส่วน2หารด้วย ข้างล่าง2ยกกำลังลบ2เนี่ยตรงเนี้ย2ยกกำลังลบ2มันคือ1ส่วน4ใช่ไหม มันคือไอเนี้ย มันคือ1ส่วน4 1ส่วน4คูณ4มันก็คือ1ใช่ไหมครับมันก็จะตัดกันพอดีก็จะเป็น3 3ลบ1ก็จะเท่ากับ2เพราะนั้นข้างล่างก็จะเป็นส่วนด้วย2นะครับส่วน2ส่วน1มันคือ2ส่วน1ก็จะได้เป็น1ส่วน4 1ส่วน4หรือ1ส่วน2กำลัง2กำลัง2นะครับ ได้แล้วทีนี้เนี่ยน้องก็ไปใส่อันนี้เลยเนี่ย สีแดงที่น้องได้มาใหม่เนี่ย อีกตัวหนึ่งอ่ะคือไอ้ก้อนเนี้ยเนี่ย ไอ้ก้อนเนี้ยนะครับ ก็คูณกับเท่าไหร่1ส่วน2กำลัง2น้องก็จะได้เป็น2กำลัง2กำลัง5ลบ2ต้องกลับเครื่องหมายใช่ไหมที่พี่บอกถ้าอยู่ข้างล่างเอากลับขึ้นมาข้างบนนะครับ คูณกับ3กำลัง3ก็จะได้เป็น2กำลัง3คูณกับ3กำลัง3เท่าไหร่ครับ8คูณ27คูณเลขเท่าไหร่ครับ2 1 6ตอบนะครับ216เพราะฉะนั้นข้อนี้คือ มีไหม ไม่มี choice เลยใช่ไหมอันแรกเป็น 4 เพราะฉะนั้นตอบข้อ 5 นะครับ ตอบ choice ที่ 5 ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆนะครับ น้องก็จะได้ทำได้เร็วนะครับ อย่าคิด อย่าไปกลัวนะครับ อย่าไปกลัวว่าโอ้โหโจทย์มันยาวมากเลยครับพี่โซ่ครับ ยาวขนาดนี้ แต่น้องลองดูดิ พี่คิดจริงๆอ่ะไม่เราทำเวลาจริงๆเนี่ย ถ้าฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับ อาจจะประมาณนาทีครึ่งถึง2นาทีอะไรเงี้ย นะครับ เราคิดจริงๆ ทดเลขจริงแค่นี้เอง นิดเดียวเองนะครับเนี่ย ไม่เยอะเลยทดเลขจริง นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ